สนับสนุนทุกๆคน ที่ออกนามและยังไม่ออกนามก็ ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ หลายๆคนก็ช่วยกันแรงบ้าง ทุนทรัพย์บ้างนะครับต้อง ช่วยๆกันนะครับ ใช่เพราะที่ต้องขอบคุณเลยคือ อาจารย์สุทินนะครับพรหมทิพย์สิริกุลนะครับ กรรมการตลอด 24 ชั่วโมงเขาไม่มีพักนะครับเขาตัดสินได้ทั้งวันทั้งคืน <laughs> ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณนะครับ คนเดียวก็เป่าได้เขาบอกเนี่ย
สนามถ้ามันยาวไปถึงตรงนั้น
อาจารย์สุทินครับพรหมสิริกุลนะครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณทางด้าน อาจารย์โกมินนะครับที่เป็นผู้ภาคแล้วก็อัด เขาเรียกอะไรครับ VAR นะครับถ้าใครข้องใจก็ไปดูที่ VAR แต่ถ้าแบตหมดก็จบนะครับ <laughs> อาเชิญครับอาจารย์ครับ
เอาทีมของใหญ่
ของใหญ่เอาลงไม่หมดทุกคลิปนะครับทีมของใหญ่เอเอาลงหมดแล้วนะครับ
ตกรอบไปหมดแล้วครับของใหญ่ 4-5 ทีมตกรอบหมดแล้ว ก็ไม่ได้ว่าตกรอบแบบสู้ไม่ได้นะครับก็คืออยากจะหลีกให้ทีมอื่นได้เข้ามาเล่นรอบลึกๆครับ
สปิริตช่างสูงส่ง
ไม่ที่จริงคือสู้เขาไม่ได้ครับไม่มีแรง
ก็ดีครับจากกิจกรรมนี้ทำให้ เยาวชนหลายตำบลหลายหมู่บ้านได้มีโอกาส ใช้กิจกรรมกีฬา
แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ พี่แจ็คนะครับ ศิลวัฒน์ เพชรแจ่มนะครับที่สนับสนุนเสื้อของใหญ่เอนะครับ สกอร์ 1-0 ครับ
บอล
อาจารย์สกอร์เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
0-0
0-0 นะครับไม่ใช่ 1-0 นะครับ เดี๋ยวรอบลึกต้องมีกรรมการ2คนแล้วนะครับ
ไหลออกครับตรงนี้
ลูกบอลข้างหลังครับลูกบอลข้างหลังครับ
ยังกินกันไม่ลงครับแม่ เราต้องสนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนเยาวชนให้เล่นกีฬา ทั้งสองอู่นะครับ กำแพงเพชรเทอร์โบ ทั้งซ่อมรถ รถเล็ก รถใหญ่ ช่วงบนช่วงล่าง ที่แตะมาให้ครับหอศักดิ์อินทพงศ์ ศักดิ์ ครึ่งบอลหนีมาทางแคบไม่ได้ครับ โดน สุพนัทกันเที่ยงบล็อก บังไว้ครับ วัชรินทร์มาเสียงตังบอลโอ้โหหัวน้ำหนัก โดดบังไว้ได้ครับ
คู่นี้นะครับใครชนะ เข้าไปเจอกับ สุวรรณค้าไม้นะครับ คู่นี้นะครับใครชนะนี่เข้าไปเจอกับสุวรรณค้าไม้ ที่ยืนรออยู่แล้วในรอบ4ทีมนะครับ
นี้มันทุกคู่ครับ
เสมอเรา
มี
จุดโทษครับ
3ด้วยใช่ไหม
นะครับ
มีชิงที่3ด้วย
แล้วก็มีคู่ชิงที่3นะครับเป็นได้รับถ้วยเกียรติยศ แล้วก็เงินรางวัลนะครับ จุดโทษนะครับถ้าเสมอกัน3คนก็จุดโทษจุดที่2ซันเดสนะครับ
คู่นี้ยังบังไว้แข็งแกร่งครับจังหวะนี้โอดีบุญยัง แต่บอลหนีมา สุรศักดิ์อินทพงศ์จอดไกลมาหน้าประตูโอดีบุญยังเดี๋ยวพลิกมาทางแคบเจอสรศักดิ์ หลบมาได้ครับ สุรศักดิ์อินทพงศ์
สำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นดาวพิแมต กำแพงเพชรนะครับหรือดาวพิแมตเมืองหนองปิงนะครับ หนองปิงเอครับเจอหนองปิงบีนะครับบ้านพี่และน้องการแข่งขันเอาจริงตลอดครับ
ต่อจากคู่นี้ใช่ไหม
ต่อจากคู่นี้ครับ
สมพงษ์พักมาโดนบังไว้ได้ครับแม่ โอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวแม่ น้ำหนักดีครับทิศทางพลาดไปนิดเดียว
รบกวนน้องๆเก็บบอลให้หน่อยนะครับ
โอ้ดีบุญยัง
รบกวนนักฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับกรรมการกลางเป็นใหญ่นะครับ
สมพงษ์ซัดไกลครับ
ยังไหวอยู่ชูสองมือสูงๆขึ้นมาให้ดูหน่อยนะลูกเอ้ย
หลังยัง0-0อยู่ พัด พัดของทางใหญ่เปิดพิชิตจ้อยม่วงคว้าไว้ได้ครับผู้รักษาประตู พิชิตกว้างเปิดยาวมา ไม่ผ่านวัชรินทร์ปลื้มการ แต่บอลออกไปครับ โอ้โหวุฒิสิทธิสาวเวทมงไม่ ตรงกรอบครับ ธีรวัฒน์ของแทงใหญ่เปิดจอบมาหน้าประตูธีรวัฒน์แทงสองเอาใครถึงบอลก่อนก็วุฒิสิทธิ์พลิกมาด้านข้าง บอลทุ่มของอู่ช่างก๊อฟ วุฒิสิทธิ์ทิสาเวช วุฒิสิทธิ์ทุ่มขึ้นหลังมาให้กับวรากรสุวรรณลบ วรากร ขึ้นหน้าไม่ได้ออกข้างมาให้วุฒิสิทธิ์ทิสาเวชก็คืนมา วุฒิสิทธิ์วรากรอีกครั้งหนึ่ง จ่ายสั้นๆมาให้พงศธรเป็กไทยสงพงศธรปอเตะหน้าตรงนี้โดนดักไว้ได้สุพนัท พงศธรก็บล็อกไว้ได้ครับพงศธรเป็กไทยสงบอลทุ่มของทางฝั่ง ทีม อู่กำแพงเพชรเทอร์โบ เกษมศักดิ์ฉิมแป้น เกษมศักดิ์ทุ่มไกลมาพงศธรดักก็ได้ครับตรงนี้ พงศธรทิมมา ไม่ผ่านวัชรินทร์เพิ่มกลางให้เกษมศักดิ์ไปทางแคบ ดักไม่ได้ครับตรงนี้พงศธรเป็กไทยสงบอล ทิมออกข้างมาให้วุฒิสิทธิ์ทิสาเวชบอลหนีออกมา วุฒิสิทธิ์บอลเข้ากลางมาเปิดเตะเกษมศักดิ์พักยาวยิงทันทีครับพงศธรไม่ตรงกรอบครับ0-0อยู่ครับเหมือนเดิม โอ้จะมีการลุ้นยิงจุดโทษอีกหรือไม่ สูสีหมดนะครับรอบนี้ พิชิตจ้อยม่วงขวาไว้ได้ครับ พิชิต สามประตูของ อู่ช่างก๊อฟ ไหลเปิดสั้นๆมาให้อุปรากรสุวรรณลบ สมพงษ์ดีดังดีดมาให้วุฒิสิทธิ์แต่มาวุฒิยิงด้วยซ้ายโอ้ยลูกนี้ ธีรวัฒน์ มาบอลหลุดมือโอ้ยตวัดยิงทันทีครับสมพงษ์ดีดังซ้ำไม่ตรงกรอบครับตรงนี้วุฒิสิทธิ์ที่สาเวช เริ่มเกมใหม่ครับยัง0-0สูสีสุดๆพันละนา ธีรวัฒน์ของทางใหญ่ อ้าวมาลูกนี้ยังไม่เผลอครับ พิชิตจ้อยม่วงวรากรพระพรหมโต้มงกันอยู่ครับมา ธีรพัฒน์ของทางใหญ่ ผู้สินลงไปดูผู้สาประตู จบจากวันนี้ ศึกสายเลือด น้องปริงเอ น้องปริงบี แล้วก็ปิดท้ายรอบ8ทีมด้วย หอน้ำไหลพบครอบครัวสุขใส พิชิตใจม่วงครับ สั้นมาให้วรากรสุวรรณลบ วรากร ยาวไปแม่ลูกนี้ เคลียร์ออกหลังไปครับ วันนี้ จะถึงดวลจุดโทษหรือไม่ วันนี้วันยังเข้ากลางมา วรากรสุวรรณลบ ออกมาเอาลงเสียศักดิ์ฉิมแป้นตัดได้ครับเสียศักดิ์ เดี๋ยววรากรบังออกไม่ได้แม่ลูกนี้ ทางบอลยังดีอยู่ครับแม่แต่ไม่พลาดท่า วรากรสุวรรณลบ มาให้วุฒิสิทธิ์ทิสาเวชจิ้มเข้ากลางมาให้พงศธรพงศธรเคาะขึ้นมาวุฒิสิทธิ์ทิสาเวชกระชากเข้ากลางมาทะลุซ้ายมาให้ภูดีบุญยังภูดีพลิกไปทางแคบ ภูดีเปิดไม่ได้ บล็อก มีตรงกลางมาให้วุฒิสิทธิ์ไปโอ้โหลูกนี้เกี่ยวคลาสสิกมาก เกี่ยวจากด้านหลัง ฟุตบอลนี่เป็นเกมกีฬาแห่งการปะทะกันนะ ถึงลูกถึงบอลถึงคนตลอดนะครับ นิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกัน พักไว้ได้ครับณัฐวัฒน์แตงตัวมาโอ้ยิงไกลแล้วโอ้ไม่จับแล้วครับเกษมศักดิ์ชิมแป้นพักปุ๊บยิงปั๊บเลยครับเข้ากรอบแต่ว่าประตูไม่พลาดครับ ยิงดีกับปัดสวย ลูกนี้ พิชิตจอยม่วง
ครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆทีมนะครับที่ส่งเข้าร่วมแข่งขันนะครับในครั้งนี้ ไม่ว่าจะตกรอบหรือยังไม่ตกรอบครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ เป็นความยินดีนะครับอนาคตนะครับสนามแห่งนี้จะดีขึ้นกว่านี้นะครับในอนาคต
สมพงษ์ดีลำสมพงษ์
เครื่องเสียงด้านนอกนะครับเครื่องเสียงด้านนอกผมขอให้ปิดก่อนนะครับ เครื่องเสียงด้านนอกนะครับ
เพราะบางทีผู้เล่นไม่ได้ยินเสียงนกหวีด
เครื่องเสียงด้านนอกนะครับผมขอให้ปิดก่อนนะครับเพราะว่าฟุตบอลแข่งขันจะไม่มีสมาธินะครับ
มันจะไม่ได้ยินนกหวีด
เครื่องเสียงด้านนอกนะครับ พลเทียนครับพลเทียน ขอนะครับพลเทียนครับ พลเทียนครับ ฟุตบอลยังแข่งขันอยู่นะครับนักกีฬาไม่มีสมาธินะครับ
จะไม่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงนกหวีดนะครับ
ใช่
เพราะว่ารถเครื่องเสียงนี่เสียงแหลมเดิมพูไว้กับเสียงนกหวีดนะครับ เสมอยิงจุดโทษนะครับคู่นี้ ขอบอลกลางนะครับขอบอลกลางด้วย เสกเสกเสกเขี่ยบอลด้วยเสก รบกวน ผมขอฟุตบอลด้วยนะครับข้างบน ก็ขอบคุณกรรมการนะครับ เพราะว่า นักกีฬาไม่ได้ยินเสียงนกหวีดนะครับ
เอาลูกนี้วรากรตวัดเปิดออกมา
ก็อยู่ในช่วงทดเวลาการแข่งขันนะครับทดเวลา1 นาทีครับ อ๋อ2 นาทีครับบอกว่ามองไม่เห็นครับ
ทดเวลา
มีทีเด็ดอะไรก็ใส่กันมาเลยนะครับเสมอจุดโทษนะครับหรือว่าจะยื้ออีกจุดโทษก็บอกผู้ตัดสินได้นะครับ
สูสีครับพวกนี้ยังทำอะไรกันไม่ได้
สูสีครับเป็นวันทูคู่แล้วครับตอนนี้ผมก็มองดูผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับ เป็นบอลทุ่มของโอช่างก๊อฟนะครับก็ขอบคุณครับโอช่างก๊อฟครับที่ พาทีมมาครับก็เพื่อนฝูงกันก็ นำตัวดีๆมาเล่นให้ น้องๆของใหญ่ได้ดูนะครับ โอ้โห สุดชนคานนักเคลียร์จังหวะนี้ครับ เผลอไม่ได้ครับฟุตบอล6 คนนะครับ นาทีต่อนาทีนะครับฟุตบอล บอลอยู่หลังกู ขอบอลนะครับเมื่อกี้บอลเด้งไปนะครับ ทางมาค่าครับขอบคุณมากครับ
วุฒิสิทธิ์ยกเข้าซ้ายยิงไม่เข้ากรอบครับมาลูก
ทางร้านค้านะครับผม ขอบอลด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ บอลกลางครับบอลกลาง ร้านค้าครับร้านค้าผมขอบอลด้วยนะครับ อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ เสมอจุดโทษครับ ก็กติกาเดิมนะครับ
วุฒิสิทธิ์คืนหลังมาให้พงศธร พงศธรเป็นไทยสงฆ์ไหลซ้ายมาให้วรากรสุวรรณลบจ่ายเร็วไปติด ธีรวัฒน์เพียงนนท์ มาแถวสองโอ้โหจังหวะบอลเป็นของสมพงษ์ดีลำอูดีแตะบอลลงพื้นจังหวัดยิงโอ้
โอ้ ไม่มีแล้วนะครับจังหวะนี้ ก็เราจะเป็นการ เตะเส้นประตูครั้งสุดท้ายนะครับ
ไกลออกมา สุดท้ายเกมครับยัง 0-0 อยู่ คาดว่า มาลุ้นกัน ลูกโทษ หรือไม่ สมพงษ์ดีลำกำแพงเพชรเอฟซี สมพงษ์ เปิดริมเส้นไปให้กับภูดีบัง เสมศักดิ์ เข้าด้านหลังผู้สินเป่าให้ทั้งฝั่งทีมอู่ช่างก๊อฟได้ฟรีคิก
อาจจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่า เวลาน่าจะเกิน2 นาทีแล้วนะครับ ครับน่าจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายนะครับ
ภูดีบุญจัง เปิดเส้นมาภูดีวุฒิสิทธิ์ยิง ตรงนี้
อาจารย์ต้องดูจังหวะ แท็กเอาท์กำแพงนะครับอาจารย์ครับจังหวะเมื่อกี้นะครับมีการแท็กเอาท์กำแพงนะครับแท็กเอาท์กำแพงนะครับคือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไปดันกำแพงออกนะครับ
ธีรพัฒน์
น้องปลาหลอกนะครับ ขออีกรอบครับบอลไปทางหน้ารถอิซูซุสีขาวนะครับ มีใบอีกรอบนึงเมื่อกี้ ขอบคุณครับ
ครับหมดเวลาการแข่งขันต้องหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษเสมอกันไป 0-0
นักกีฬาไม่ต้องออกจากสนามนะครับผู้เล่นข้างนอกก็ไม่ต้องเข้ามานะครับ ผู้เล่นข้างนอกก็ไม่ต้องเข้ามานะครับ เราจะใช้6คนที่อยู่ในสนามเมื่อกี้นะครับในการยิงจุดโทษ ล้ำเข้ามาข้างในได้เลยครับ
0-0ครับเสมอกันไป
เป็นบอลที่
สีแดง
ค่อนข้างจะทันกันนะครับ
อู่กำแพงเพชร
เหลี่ยมต่อเหลี่ยมนะครับ
เทอร์โบ สีเขียวอู่ช่างก๊อฟ
เสกเอาสีฝุ่น ไปเอา ผงมาลอยหน่อยเอาจุดโทษหน่อยเอาผงมาลอยจุดโทษหน่อย ผงขาวผงขาว ผงขาวอะไร กำแพงเพชรเทอร์โบครับขอลูกฟุตบอลหน่อยครับกำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรเทอร์โบครับขอลูกฟุตบอลลูกหน่อยครับ ลูกนี้นะครับ จุดนี้ครับ จุดแรกครับ การโทษจะยิงกันจุดแรกนะครับ3คนนะครับถ้าเสมอซาร์เนสจุดที่2นะครับ ยิงก่อนนะครับกำแพงเพชรเทอร์โบ ทุกคนเงียบครับ
หมายเลข3ณัฐวัฒน์แพงโสภา
โอ้โห
คนที่หนึ่งครับ
หนึ่งทะลุซองออกมาครับ นำไปก่อนครับกำแพงเพชรเทอร์โบ
คนที่หนึ่ง
ผมปิงนี่มาเช้ายังได้เตะเย็น
อู่ช่าง
ครับโอ้ช่างก๊อฟครับหมายเลข9ยิงเข้าคนได้ไปต่อครับ
วุฒิสิทธิสาเวช
เอาละครับเข้าเหมือนกันครับ
คนที่สองของอู่กำแพงเพชรเทอร์โบครับ นำโชคบุญส่ง
เบอร์23ครับของกำแพงเพชรเทอร์โบ ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำครับ
วุฒิสิทธิ์บางกล้องวุฒิสิทธิ์
ยิงคงเก็บครับปิดเพลงนะครับปิดเพลงนะครับ คนที่สองครับของอู่ช่างก๊อฟครับ หมายเลข2ครับ ผู้เล่นหมายเลข2นะครับผมอู่ช่างก๊อฟ ถ้ายิงเข้านี่ คุณได้ไปต่อนะครับ ถ้าไม่เข้านี่ โอกาส 90% เอาแล้วครับหมอมืดยังกำแพงเพชรเทอร์โบ
คนที่
หมายเลข32ครับของกำแพงเพชรเทอร์โบ ยิงเข้าเพื่อกำชัยชนะเข้าสู่รอบ4ทีมต่อไปครับ โอเคครับก็จะไปกันนะครับเป็นกำแพงเพชรเทอร์โบนะครับ ซึ่งนัดแรกเสมอ แล้วก็แพ้มานะครับมีเดียวนะครับจากรอบแบ่งกลุ่มนะครับ พลิกนรกขึ้นมาสู่รอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ ครับคู่นี้หนองปิงเอเจอหนองปิงบีนะครับศึกบ้านพี่เมืองน้องนะครับจับฉลากหรือเปล่าครับพี่ไม่ต้องเตะ